ໂຕນີ້ນີ້ເປັນຢາບຳລຸງທຸກຄົນ 21 ວິຕາມິນ ເປັນຢາ 21 ວິຕາມິນ ເປັນຢາບຳລຸງຜູ້ເຖົ້າ ຜູ້ເຖົ້າເມື່ອຍບໍ່ມີແຮງ ກິນໂຕນີ້ນີ້ ມື້ນີ້ກິນແລ້ວ ກິນເລີຍມື້ນີ້ນະ. ເອົານ້ຳມາ ນ້ຳນີ້ ເປັນຢາ 21 ວິຕາມິນເນາະ. ກິນແລ້ວບໍ່ເມື່ອຍ. ນີ້ ມື້ໜຶ່ງກິນເທື່ອໜຶ່ງ.
ກິນເທື່ອໜຶ່ງ.
ຕອນເຊົ້າກິນເມັດໜຶ່ງ. ກິນເລີຍ ກິນ ກິນເລີຍ ກິນນ້ຳຊະ ນ້ຳຢ່າງຫຼັງນະ. ເອົາ ແຕ່ລະເທື່ອເຈົ້າເກີດຢູ່ໃສ? ເກີດລູກນະ ເກີດຢູ່ປ່າບໍ່?
ເຮົາເກີດຢູ່ປ່າຢູ່ເນຍ.
ເຮັດແນວໃດເກີດ?
ບໍ່ໄດ້ຢາກໄດ້ຫຍັງ ເຮົາຢາກໄດ້ທີ່ທາໜ້າ.
ຢາກໄດ້ນ້ຳຫຍັງ?
ເປັນນ້ຳບີບທາ.
ໂອ້
ໜ້າຂາວ.
ໜ້າຂາວ.
ໂອ້ ອີມິດຢາກໄດ້ຄຣີມທາໜ້າ.
ມີຄືຂາວນະ.
ໂອ້ ທາໜ້ອຍໜຶ່ງກໍນອນເປັນອອກມາຜູ້ສາວ.
ໂອ້ ຊິເປັນຜູ້ສາວ.
ເອີ.
ມັນນີ້ແທ້ກໍມີ ມີຊຳພູແດ່ ມີແຟັບແດ່ ອັນບໍ່ມີເງິນນະ ອັນມີເງິນຈະໄປຊື້ເອົານີ້ກໍໄດ້. ອ້າຍແທ້ ອ້າຍມີເງິນ.
ຮະ?
ເງິນນະ ຊື້ແຟັບ.
ຊື້ແຟັບມາໃຫ້ລາວເນາະ. ເຈົ້າໄປແລ້ວເຈົ້າຊື້ມາໃຫ້ລາວເດີ. ເງິນ
ແຟັບແດ່ກັບຊຳພູແດ່.
ເລື່ອງເງິນເທົ່າໃດຮູ້ເບິ່ງ.
ຄັກແທ້ເດີ.
ສະບາຍດີເນາະ ສະບາຍດີໝົດສູ່ຄົນ ສະບາຍດີຜູ້ຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມ. ບ່າວຄິງເນາະ ຊິໄດ້ມອບເຄື່ອງໃຫ້ລຸງຈັນ ກໍຄືມອບໃຫ້ທຸກຄົນນີ້ແຫຼະເນາະ. ກິນນຳກັນ.
ກິນນຳກັນ.
ມີໝີ່ຍຳໆ ທຸກຄົນເນາະ. ບ່າວຄິງເອົາມາສອງແກັດ ແລ້ວກໍມີປາແຫ້ງ ມີປາແຫ້ງເກັບໄວ້ກິນດົນໆເນາະ. ແລ້ວກໍໂຕນີ້ຈະມີຢາສູບ ຢາສູບ
ຢາສູບ
ຢາສູບ ອັນນີ້ມັນຢາພັນ ອັນນີ້ມັນຢາຊອງ ປ້ອງປານີ້
ປ້ອງປາ
ບົວຜັກທຽມ ເກືອນີ້
ຜັກທຽມ ເກືອ ແປ້ງນົວແທ້ບໍ່ໄດ້ເອົາມາເທື່ອ.
ເອີ ແປ້ງນົວແທ້ບໍ່ໄດ້ເອົາມາເທື່ອເນາະ. ນີ້ ກຸ້ມໄດ້ປະມານ 2 ທິດ.
2 ທິດ.
ນີ້ ເຂົ້າ 15 ກິໂລ.
15 ກິໂລ.
ກິນນຳກັນນີ້ແຫຼະເນາະ ກິນນຳກັນນີ້ແຫຼະເດີ. ຢາກັນນີ້ນີ້ ສູບຢາຢູ່ນີ້.
เมียงแต่ก็ซุปหมดแล้วเมียงนะ
ยังก็หมดแล้ว
ไล่คนโพดเนาะ ไล่คนโพดเอามาบังเดียว
ว่าเยอะ
นี่อย่าซุปนะเอา นี่เอา ปั่นกันซุป นี่กาแฟนี่เอา นี่ เราอีกตึบอันนึง เนาะทุกคน เรากิ้งออกมา คือ ตัวนี้เนาะ สกอตติดบาส เวลาเป็นบาสเราติดเนาะ มนุษย์ยังบ่ได้ให้เด้อนึงก็สิให้กันมนุษย์น่ะ เอามาไล่อยู่เนาะเอามากลับนึงทุกคนเนาะเอา เป็นบาสเราติดเด้อ
เบื้องบาดนี่ติดนี่
สร้างบ่นี่นี่ บาสเราติดมือ
เบื้องบาดนี่คือจิกเอาออกติด
เนาะ เอาไว้อันเนี้ย
เอาไร
ไว้เป็นบัตรใส่มือใส่นี้ใส่แข้งใส่ขาเราติด
ติด
เรา นี่
เอาไปกินเหล้าอีกแหละ
ตัวนี้ เป็นยาซาร่าลดไข้
เอา ไอ้พี่ ว่าไปแล้วไปบนลุ่มไปบนสุดทางกัน
นู่น ถ้าอยู่ลุ่มเด้อ
ไอ้ว่า
รับพาที่ โอเคเนาะ เนาะตัวนี้จะเป็นยาซาร่าเนาะ ยาแก้ไข้
อยากแก้ไข
เวลาเจ้าเป็นไข้เจ้าเจ็บหัวเจ้าเมื่อย เป็นไข้แล้วเจ้ากิน เป็นไข้แล้วกิน ดี กิน เป็นไข้เรากินเรา กินข้าวเช้ากินเม็ดนึง กินเม็ดนึงจีกนี่เรากินเม็ดนึงกินน้ำใส่นอน ตอนแรงกินเม็ดนึง ดีเจ็บหัวแล้วก็เซาเซาแล้วเอาเมียนไว้
เจ็บหัวเช้าแล้วก็ เช้า
เนาะ เรามีอีกตัวนึง พอเท้าจันนี่นะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้นี่เป็นยาบำรุงทุกคน21วิตามิน เป็นยา21วิตามินเป็นยาบำรุงผู้เฒ่า
เขา
ผู้เฒ่าเมื่อยบ่มีแฮง
ผมมีแหง
มันกินตัวนี้นี้ มื้อนี้กินแล้วกินเลยมื้อนี้นะ เอาน้ำมา น้ำเยอะนะ นี่ เป็นยา21วิตามินเนาะ กินแล้วบ่เมื่อย
เนี่ยบ่เมื่อย
นี่ มื้อนึงกินเทื่อนึง
นี่กินเทื่อนึง
ตอนเช้ากินเม็ดนึง กินเลย กิน กินเลยกินน้ำซะน้ำจากล่างนะ
น้ำ ใช่
อันนี้เอาไว้กินซุมื้อเด้อนี่เด้อ กินซุมื้อแล้วมีแฮง มีแฮงย่างลงไปลุ่ม
ย่างไปลุ่ม
เอาไว้ ก็สิประมาณนั้นทุกคนเนาะ อันนี้แม่นพ่อเฒ่าจันทร์ แนวใดก็ฝากนำเจ้าหั้นแหละ เบิ่งแยงลาวเด้
เบิ่งแยงนำกัน
ฮักแพงกัน มีหยังก็ปันกันกินเด้อ เป็นมีเป็นหยังก็ปันลูกปันหลานกิน ลูกหลานก็ฮัก
ลูกหลานก็ฮัก
หยังเขาเจ้าก็ซอย เจ้าอีลงไปลุ่ม เขาเจ้าก็อีขนเครื่องซอย เป็นหยังคอมัน เป็นหยัง ฮะ มีหยังปาดบ่
บ่ แล้วจักบ่เห็น
ว่าตุแลนขึ้น
ลุงนี่ว่าตุแลน
แล่นกัด
แล่นกัดนี่ ว่าเอา
แล่นกัด
แล่นกัด
โอ้ เป็นพิษเนาะ เทื่อหน้ามานี่ก็ค่อยสิเอายาล้างบาดมาให้เนาะ ยาล้างบาดเบตาดินกับ มันมาล้างบาดคอให้เด้อ บาดคอแล้วก็เอายาผงวิเศษมาใส่ เจ็บบ่ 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 เดี๋ยวนี้เจ็บบ่
เจ็บ โอ้
ด้นเราเป็นด้นแล้วบ่
เจ็บ
มันด้นนั่นแหละ มันด้นหลายเดือนนั่นแหละ
ก็ประมาณนั้นทุกคนเนาะ อย่าลืมกินซุมื้ออันนี้นะ เด้อ กินซุมื้อ อันนี้แท้เป็นไข้เราจังกิน เป็นไข้เราจังกิน บอกเราเด้อ จื้อๆ ให้เรา เรา
บอกนะ ใช่ ยานั่นก็เอานั่น นี่เอาเนี่ย
โอ้ นี่เหรอ เด้อ อันนี้มันยาแก้ไข้ ฮู้หมดแล้วเนาะ เว้าแล้ว ฮู้แล้ว เอาไว้กิน คันเป็นไข้เรากินเด้อ
อันเป็นไข้
เป็นไข้นี่ก็กิน
เออ คันบ่เป็นไข้เราบ่กินได คันบ่เป็นไข้บ่กิน
อันบ่ไข้นี่ก็กิน อันบ่ไข้นี่ก็ไว้
แม่น บ่เป็นไข้เราบ่กิน
บ่กิน
อันเป็นไข้นี่ก็กินเม็ดหนึ่งนี้
เออ เป็นไข้เรามื้อเช้ากินเม็ดหนึ่ง สินอนกินเม็ดหนึ่ง ตื่นเช้ามากินตื้มคันบ่ดีน่ะ
บ่ดีก็กิน
มื้อแลงก็กินตื้มอีก
มื้อแลงก็กินตื้มอีก
คันดีแล้วก็เอาไว้ คันบ่ดีก็กินตื้ม
เอาไว้
เออ บ่ดีก็กินหมดเลย
มันบ่ดีก็กินหมดเลย
กินตอนเช้า ตอนแลง ตอนเช้า ตอนแลง หลังกินข้าว กินข้าวอิ่มแล้วกิน
จนแลง จนเช้า จนแลง
กินข้าวอิ่มแล้วกิน
กินข้าวอิ่มยังค่อยกิน
แม่นแหละเนาะ
อ้ายคิง กินยาเอาหื้อนำลูกชาย
เออ บ่าวนูนก็สิเอาให้อยู่ แต่ติ๊กแท้บ่ได้ แม่มานกินยานี่บ่ได้ บ่ได้ แพ้ลูก
แพ้ลูก
บ่ให้กิน บ่ให้กินเด้อแม่มาน
กิน
มัน
เกิดก่อน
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 เกิดยังค่อยกิน
อีถามอีกตึ เวลาเกิดลูกเนี่ยไปเกิดอยู่ไส
บ่ฮู้
เอา แต่ละเทื่อเจ้าเกิดอยู่ไส เกิดลูกน่ะ เกิดอยู่ป่าบ่
เฮาเกิดอยู่ป่าอยู่เนี่ย
เฮ็ดแนวใดเกิด เกิดเอง
เกิดเอง
แล้วบัดตัดไส้เด้ ไผตัดให้
บัดตัดไส้นี่ก็ลุ่มลูกให้ มัดดึงตัด
เอามีดตัดเลย
บ่ เอาไม้เหี่ยน่ะตัด
เออ ไม้เหี่ยตัดเนาะ คันเอามีดตัดบ่ได้เด้ เป็นพยาธิตายเด้ ต้องเอาไม้ ดีแท้มันไปหาหมอ ไปเกิดลูกน่ะ ลงไปลุ่ม
เกิดลูกของบ่ไปลุ่ม
สิเกิดลูกแล้วบอกบ่าวนูนพาไปลุ่มเด้อ หาเขาอยู่สวนคนลาวกลางนี่ ให้เอารถไถซิ่งไปส่งเด้อ เมียสิเกิดลูกเด้อ ย้านอันตรายนะ มีความเสี่ยงเกิดอยู่พี้นะ เนาะ นั่นเนาะ เด้อ พ่อเฒ่าจันเด้อ มาเทื่อหน้าเราสิเอาโส้งใหม่กับเสื้อใหม่มาให้ เราสิเอายาล้างบาดมาให้พร้อม ล้างบาดคอนี่นะ
ล้างบาดคอนี่
ซื้อเอานำครีมเด้ ครีมทา
โอ้ ครีมทาหน้า <laughs> ครีมทาหน้าบ่ทาทาก็ได้ <laughs> พี่น้อง เพิ่นอยากได้ครีมทาหน้าเนาะ กะเบิ่งตัวจริงเนาะ เทื่อหน้าซื้อครีมทาหน้าเนาะ
ทาหน้า
คันทาหน้างามแล้วผู้บ่าวอีมักติ
มัก
โอ้ เนาะ บ่ได้เด้ ดงไปผู้บ่าวบ่ให้ขึ้นมาเด้ซะเด้อ
อ้ายคิงแล้วไปทางนั้นแล้วซื้อเอามาเกิบเด้อ
เนี่ย
เกิบ
เกิบ
เกิบตุ้ม
เกิบตุ้ม
เออ
เกิบแต่มันขึ้นภูบ่ร้อน
เออ
มื่น
เกิบ อยากได้เกิบเนาะ
แม่นี่อยากได้ทาหน้า
แหกเอาหื้ออ้ายไอ้กิ้งหั่น
แทกเบิ่งเนาะ แทกเบิ่ง บัดนี้ไปแล้วแทกเบิ่งเนาะ
แทกเบิ่งแม่
มารอบหน้าเราเป็นจั่งใดก็ซื้อเกิบมาให้
แทกเบิ่งแม่ แหกตีนน่ะ
ลูกแหกเบิ่งแม่
แหกแล้วก็ไม้ไล่เอาหื้ออ้ายไอ้กิ้งหั่น
บ่ลืมเด้อ ซื้อเอามาครีมเด้อ บอกนำเขา
โอ้ นายเข้ามานี่แหละ
เจ้าบ่ได้เอามานำชมพู่เด้
ฮะ
ชมพู่ซักเครื่อง
โอ้ บ่ได้เอามาแล้ว มันหลายโพด มาบ่ล้น
หลายโพด
มาบ่ล้น
รถจักรมาแต่ไชยะพู้น
มาแต่ไชยะพู้น
มา 2 ชั่วโมงปลาย
ชั่วโมงปลาย
ยังขี่รถเข้ามานี่ตื่ม อีกตื่ม 2 ชั่วโมง เป็น 4 ชั่วโมง ไกล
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 ป๊าดโธ่
ໄກແທ້ ໄກເຕີບ.
ໄກ.
ມານີ້ແທ້ກໍມີ ມີຊຳພູແດ່ ມີແຟັບແດ່ ອັນບໍ່ມີເງິນນະ ອັນມີເງິນຈະໄປຊື້ເອົານີ້ກໍໄດ້. ອ້າຍແທ້ບໍ່ ອ້າຍມີເງິນບໍ່?
ຮະ?
ເງິນນະ ຊື້ແຟັບນີ້
ຊື້ແຟັບມາໃຫ້ລາວເນາະ. ເຈົ້າໄປແລ້ວເຈົ້າຊື້ມາໃຫ້ລາວເດີ. ເງິນ
ແຟັບແດ່ກັບຊຳພູແດ່.
ເລື່ອງເງິນເທົ່າໃດຮູ້ເບິ່ງ.
ຂອບໃຈເດີ.
ອັນນີ້ເຮົາໄປຊື້ແຟັບ ຊື້
ແຟັບ
ແຟັບ ສະບູ ໃຫ້ພໍ່ເຖົ້າຈັນນີ້ໃສ່ນຳກັນເດີ.
ໄປຊື້ນຳກັນ
ເດີ ໃສ່ນຳກັນເດີ. ໃຫ້ລາວໄປລາວຊື້ມາໃຫ້ເດີ. ອັນນີ້ຈົ່ງໄວ້ ຈົ່ງໄວ້ໃສ່ນ້ຳມັນເນີ້ຍ ໃສ່ນ້ຳມັນລົດກັບບ້ານ. ໂອ້ ບໍ່ມີເງິນໃສ່ນ້ຳມັນລົດ ລາວບໍ່ໄປບໍ່ຮອດເດ້.
ບໍ່ຮອດເລີຍ
ເນາະ. ໂອເຄທຸກຄົນເນາະ ສຳລັບຄລິບວິດີໂອນີ້ຊິຂໍຈົບເທົ່ານີ້ເນາະ. ເຈີກັນໃນຄລິບຕໍ່ໄປ. ສະບາຍດີ. ອັນ ລາກ່ອນວ່າຊັ້ນໃດ ພາສາເຜົ່າຕອງເຫຼືອງ ລາກ່ອນເດີ ຊິເຈີກັນໃໝ່ ຊິວ່າຊັ້ນໃດ.
ອາຕໍແທ້
ເວົ້າມາດູ ອາຕໍແທ້.
ອາຕໍແທ້.
ເຈີກັນໃໝ່ເດ້.
ເຈີກັນໃໝ່ກໍຄືກັນນະ.
ໂອ້ ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
<laughs> ຕິກບໍ່ຄົນ <laughs> ບໍ່ແມ່ນຕິ ແມ່ນນີ້. ອັນນີ້ກໍອາຕໍເທີ.
ອາຕໍແທ້.
ອາຕໍເທີເນາະ ອາຕໍເທີທຸກຄົນເນາະ. ສະບາຍດີ.
ເຈົ້າ.
ຊື່ອີມິດ
ອີມິດ
ອີມິດເນາະ.
ອີມິດ
ອີມິດ. ເປັນແນວໃດ ຢູ່ດີມີແຮງ? ອີມິດຢາກໄດ້ຫຍັງກໍເວົ້າມາດູ.
ບໍ່ແມ່
ຢາກໄດ້ຫຍັງ?
ບໍ່ໄດ້ຢາກໄດ້ຫຍັງ ເຮົາຢາກໄດ້ທີ່ທາໜ້າ
ຢາກໄດ້ນ້ຳຫຍັງ?
ເປັນນ້ຳບີບທາ
ໂອ້
ໜ້າຂາວ
ໜ້າຂາວ.
ໂອ້ ອີມິດຢາກໄດ້ຄຣີມທາໜ້າ.
ມີຂາວນະ.
ໂອ້
ທາໜ້ອຍໜຶ່ງກໍນອນເປັນອອກມາຜູ້ສາວ.
ໂອ້ ຊິເປັນຜູ້ສາວ.
ເອີ ໜ້າຂາວ ເປັນຜູ້ສາວຄືເກົ່າ.
ຜູ້ສາວວ່າຊັ້ນໃດ ຜູ້ສາວ ພາສາຕອງເຫຼືອງວ່າຊັ້ນໃດ?
ງາມ.
ຜູ້ສາວງາມວ່າຊັ້ນໃດ? ອີສະບວຍ
ໄອ້ສະບວຍ
ໄອ້ສະບວຍງາມ
ອີສະບວຍງາມ.
ໄອ້ສະບວຍງາມ.
ທາຄຣີມ.
ທາຄຣີມ.
ຢາກທາຄຣີມ.
ຢາກທາຄຣີມ.
ທາລິບສະຕິກແດ່.
ທາລິບສະຕິກແດ່.
ໂອ້ໂທ້ ຄັນທາໄປບ້ານແລ້ວຜູ້ບ່າວຍາດກັນເດ້ຊັ້ນເດີ.
ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ຍາດແຫຼະ.
ເຂົາບໍ່ໃຫ້ຂຶ້ນມາເທິງພີ້ເລີຍໃດ໋. ເຮັດງາມຫຼາຍອະ ເນາະ.
ເອີ
ເຂົາວ່າ ໂອ້ ບໍ່ໃຫ້ມາລະ ອີມິດນີ້ບໍ່ໃຫ້ມາລະ ຢູ່ບ້ານພຸ້ນເຮັດຊະເດີ. ອີຄິງກໍຊິໃຫ້ໂອ້.
ໂອ້ ບໍ່ໃຫ້.
<laughs> ໃຫ້ແຫຼະ ອີຄິງໃຫ້ແຫຼະ. ເຮີ ເອົານີ້ຄຣີມນີ້.
ເອົາ.
ໂອ້ ຊິງາມກວ່າອັນລູກໃພ້ເດ້ <laughs> ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ອີມິດເນາະ ກະຢອກເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນຢາກໄດ້ຄຣີມທາໜ້າວ່າຊັ້ນ. ນີ້ເພິ່ນກະ ມັນກະເວົ້າບໍ່ໄດ້ເນາະ ເວົ້າເລື່ອງຜູ້ຍິງ ຄຳວ່າຜູ້ຍິງມັກແຕ່ງມັກເຕີມ ມັກສວຍມັກງາມ
ມັກສວຍມັກງາມ
ເຮັດໃຫ້ຕົວເອງງາມຢູ່ຕະຫຼອດ
ງາມຢູ່ຕະຫຼອດ.
ຜົວຈັ່ງຊິບໍ່ໄດ້ໄປຫາຜູ້ສາວ.
ໄປຫາຜູ້ສາວ.
ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ຄັນເຮັດຂີ້ລ້າຍນີ້ ຜົວຊິໄປຫາຜູ້ບ່າວ ຜູ້ສາວ.
ຜູ້ສາວ.
ເຮັດງາມໃສ່ຜົວ ຜົວຄຶດຮອດຕະຫຼອດ. ໂອ້ ອີສະບວຍງາມ ທາໜ້າຂາວໆເນາະ ແລ້ວກະ
ທາໜ້າຂາວໆ
ເອົາລິບສະຕິກທາສົບແດງໆ.
ສົບແດງໆ.
ຍ່າງໄປແລ້ວເຮັດອັນນີ້ ຢ້ານຜູ້ບ່າວທາງລຸ່ມເດ້ຊິດຶງໄວ້ອະ. <laughs> ແຕ່ວ່າອີຄິງນີ້ເດີ ຊິອຸກໃຈເດ້ ເຮັດງາມມານະ. ອີຄິງນີ້ຊິໄຫ້ແຫຼະ ຜູ້ບ່າວດຶງໄວ້ນະ ບໍ່ໄຫ້ຕິ?
ບໍ່ໄຫ້.
ໂອ້ ໂອ້ ຄັນທານີ້ງາມເດ້ນີ້ ຄັນທາເຂົ້າແປ້ງເຂົ້າໄປ ເຂົາລືມໂລດແຫຼະ.
ເຂົາລືມໝົດແຫຼະ.
ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ນັ້ນກໍເປັນທາງຈິດໃຈຂອງນາງມິດ
ອີມິດ
ນະ ທາງອີມິດເນາະ ຫຼືວ່ານາງມິດເນາະ ເພິ່ນຢາກໄດ້ເຂົ້າແປ້ງມາທາໜ້າຂາວໆໃຫ້ງາມ.
ໃຫ້ງາມ.
ເຮັດໃຫ້ງາມ ອິສະບວຍງາມເນາະ ພາສາເຜົ່າຕອງເຫຼືອງເນາະ ອິສະບວຍງາມ ເພື່ອເຮັດໃຫ້ຜົວມັກ ຜົວຫຼົງ ຜົວໄຫຼ. ຜົວນີ້ມັກໄປຫາໝາກຄໍໄກ່ໂພດ.
ໄກ່ໂພດ.
ອີຄິງນີ້ໄປຫາໝາກຄໍໄກ່ໂພດ.